ไอตาเนี่ยให้ทางทีมของไอตานะคะเตรียมน้ำหอมที่เขาชอบมากๆมาคนละสองขวดสองกลิ่นแต่ก็มีความเป็นดอกมงดอกไม้สดใส
หรือหรือจะเป็นกลิ่นของอาพจน์
โอ้ยเดียวแต่อันเนี้ยแบบเหมือนแบรนด์ฝรั่งแบบฝรั่งไปเลยแล้วก็มิติดีมากตอนนี้สองคนเป็นคนที่ยั่วที่สุดในออฟฟิศก็คือหนึ่งพี่เมย์และสองนันมาดูว่าใครจะยั่วกว่ากันพี่เมย์เอาอะไรมาให้ดมอีกแล้วเนี่ยเป็นแปลกๆอ่ะแบบอธิบายไม่ถูกว่าเป็นกลิ่นอะไรอ่ะ If you wanna be loved, just be yourself. สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนหน้านี้เราทำวิดีโอเกี่ยวกับน้ำหอมหลักร้อย แล้วก็มีคอมเมนต์อะไรมาเมาท์มอยเยอะมาก รู้สึกว่าเฮ้ยดีใจ เพราะว่าปกติไม่ได้เป็นสายน้ำหอมเลย คือชอบดมแต่อาจจะไม่ได้ลึกมาก แล้วก็ไม่ค่อยได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับน้ำหอม แต่ปรากฏว่ามีเพื่อนๆมาคุยมาคอมเมนต์เยอะมาก ขอบคุณมากเลยนะคะ วันนี้เราก็เลยแอบทำต่อไอตาเนี่ยให้ทางทีมของไอตานะคะเตรียมน้ำหอมที่เขาชอบมากๆมาคนละสองขวดสองกลิ่นให้ตาลองดมเพราะปกติเวลาตาไปซื้อของเนี่ยตาก็จะซื้อแต่แบบกลิ่นที่เราชอบอยู่แล้วสไตล์เดิมๆกลับบ้านไปโอ้ฉันมีกลิ่นเดิมๆเต็มไปหมดอยากลองดมดูว่ากลิ่นที่คนอื่นชอบมันเป็นอย่างไรเออวันนี้เราจะมาลองน้ำหอมของคนอื่นดูนะคะว่าเขาชอบแล้วเราจะชอบไหมแล้วมันจะเป็นยังไง อ่ะพูดก็พูดเราซื้อไมค์ใหม่จากที่มี feedback ว่าแบบเสียงไม่ค่อยดีก็มีการซื้อไมค์ใหม่นะคะแล้วก็วิดีโอแรกที่ใช้ไมค์ใหม่ก็คือเสียงอื้อมากเพราะว่ามือใหม่หัดใช้ไมค์ใหม่ค่ะทำตัวไม่ถูกแต่ตอนนี้หวังว่าเสียงจะดีขึ้นแล้วนะคะถ้าดีไม่ดียังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะก่อนอื่นก่อนไปดูกันนะคะอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กด subscribe กดสั่นกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ตาด้วยนะจ๊ะพี่ตามีแทบจะทุกช่องทางเลย Facebook YouTube TikTok ไอ จี ไปกดติดตามกันได้จ้าและกติกาในวันนี้ก็คือเราจะมีน้ำหอมหกขวดจากทีมของไอตาทั้งสามคนนะคะว่าเป็นน้ำหอมที่เขาชอบมากที่สุดออกมาแต่ตาจะยังไม่รู้ว่าน้ำหอมเป็นอันไหนอะไรของใครจะมาลองดมแล้วลองทายกันว่าน้ำหอมไหนเป็นของพี่เมย์น้ำหอมไหนเป็นของน้องก๊อฟน้ำหอมไหนเป็นของน้องนันเริ่มอันแรกค่ะ โอเคอันแรกเดี๋ยวฉันจะสูงสูงได้อันที่สูงที่สุดมันถึงมือมากที่สุดเพราะมันสูงที่สุดตัวนี้ Victoria's Secret Velvet Petals in Bloom อันนี้ไม่เคยดมมาก่อนเลยปกติเป็นคนชอบดมน้ำหอม Victoria's Secret มากแต่ไม่ค่อยซื้อแต่ชอบเข้าร้านเขาเพราะร้านเขาสวยชอบดมน่าสนใจ
มันเป็นแบรนด์คนเสี่ยวไง
หรอเป็นแบรนด์คนเสี่ยวหรอ
Victoria's Secret มันก็แบรนด์คนเสี่ยวคนก็เลยชอบไป
ถ้างั้นก็ต้องเป็นของนันอยู่แล้วปะเอ้า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราเล่นอันนี้ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายนะคะเอ่อกรรมการอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะคะเดี๋ยวดิฉันขอดิฉันดมก่อนนะคะดิฉันพูดเพ้อเจ้อไปเรื่อยค่ะขอฉีดดูก่อนนี่เราใช้กระดาษในการฉีดแล้วนะคะวิดีโอก่อนหน้านี้เราฉีดโบโบเบเบ้ใส่อากงอากาศใส่แขนไปนะคะก็มีคนแนะนำว่าฉีดใส่กระดาษจะดีนะคะ เฮ้ย เป็นคนสวย เป็นคนดี เป็นคนมีการศึกษาที่ดี เรียนโรงเรียนดีๆ จบมหาลัยดีๆ มีความประพฤติชอบอันดี ได้เกียรตินิยม <laughs> อันนี้รู้รู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเป็นของน้องก๊อฟ เพราะว่าน้องก๊อฟเคยเอาน้ำหอมมาอวด ซึ่งก็เป็น Victoria's Secret ก็เลยรู้สึกว่าน้องน่าจะชอบแบรนด์นี้ แต่กลิ่นดีมากเขาเขียนข้างหลังแล้วว่า Peony Garden มีลิ้นจี่ด้วย โอ้ Velvet Petal Petal คืออะไรกลีบกุหลาบปะ
กลีบกลีบดอกไม้อะไรเงี้ยมั้ง
กลีบดอกไม้อะไรนี้หรอ
เขียนว่า petal หรือ petal
เพเทาค่ะ ไม่ใช่ petal อ่านผิดค่ะ เอ
<laughs>
อ อันนี้ดิฉันคำตอบสุดท้ายคือน้องก๊อฟค่ะ ถูกต้องไหมคะ
ถูกค่ะ
เออ แอบเล่าสั้นๆหน่อยว่าทำไมถึงชอบกลิ่นนี้
มันมีความแบบสดใสขี้เล่นฉีดไปคาเฟ่คาเฟ่อะไรอย่างงี้ได้
อ่า
มีความแบบใช่
เบาๆ กลิ่นจะเป็นแบบ feel floral ดอกไม้สีชมพูอะไรเงี้ย จะไม่ได้นิ่งมาก แต่ก็จะไม่ได้แบบจะแจ๋มาก ก็คือน่ารักฉีดได้ทุกวัน แล้วก็มีความ fruity ด้วยมีลิ้นจี่ เฮ้ย เป็นกลิ่นที่ตาดมแล้วรู้สึกว่าชอบนะ ปกติก็จะชอบแบบ fruity floral ประมาณนี้ เลิศค่ะ น้องก๊อฟถือว่า taste ดีค่ะ ตัวต่อไปดิฉันจะหยิบเป็น อ่ะ อันนี้อีสูงสูงของน้องก๊อฟอีกแล้วเหรอ ดูออก ประเด็นคือดูออก เพราะว่ามันแบบ มันบอก character เพราะว่า
อาจจะไม่ใช่ก็ได้เดี๋ยวขอทายก่อน
คือขวดแบบเนี้ย ต่อให้ไม่เคยได้ดมกลิ่นไอตาก็รู้ว่ามันจะมีความแป้ง แล้วพี่เมย์ไม่ใช้อะไรเป็นแป้งเด็กมันไม่ใช่ปะมันคุณใช้กลิ่นอะไรแบบอะไรก็ไม่รู้อะแล้วนันก็ไม่น่าจะใช้กลิ่นที่ดูเป็นแบบเป็นแป้งแป้งอะเป็นแบบเป็นผู้หญิงผู้หญิง
แต่นี้จริงๆไอตาเคยดมวันที่อาชิมาแกะกล่องกับเราที่บ้าน
ใช่ ใช่เคยดมไอตาคุ้นคุ้นหน้ามาก แล้วไอตาก็เลยจำได้ว่ามันเป็นแป้งๆแต่ประเด็นอะขวดเขาทำออกมาค่อนข้างชัดเจน มันมีความแบบเนี่ยตุ๊กตาหมีเป็ดเปิดอะคือมันไม่น่าเป็นกลิ่นเซ็กซี่แหละอะแต่เดี๋ยวเราลองดม อ่า มีความละมุนละมุนแป้งๆจริง แต่ก็มีความเป็นดอกมงดอกไม้สดใส
หรือหรือจะเป็นกลิ่นของอาโพส
โอ้ยเดี๋ยวอะพอใช้กลิ่นแบบนี้มันก็จะหวานเกิน อืม อันเนี้ยน้องก๊อฟล้านเปอร์เซ็นต์ถูกต้องไหมคะ
ถูกค่ะ
เย้
เย้
ดิฉันตัดตัวเลือกไปได้ง่ายมาก ตอนนี้เหลือสี่ขวดกับสองคนมันง่ายสุดๆ เพราะว่า character มันชัดมากคือ ถ้าเกิดคุณผู้แชมป์ได้มาเจอน้องก๊อฟคุณผู้แชมป์ก็จะพยักหน้าว่าอ๋อใช่แล้วแหละดูออกเลย ยังไม่ต้องดมก็รู้ <laughs> คือหรือว่าเอาขวดนี้แบบ เอ๊ะมันจะเป็นนันไหมอ๋อไม่ใช่ เป็นพี่เมย์ไหมอ๋อไม่ใช่ โอเคอันนี้จะเป็นกลิ่นแบบเป็นแป้งๆไหมมันเป็นกลิ่นยังไงน้องก๊อฟ
เออ
มีวานิลาค่ะแล้วก็เหมือน
อ่า
top note จะเป็นแมนดารินด้วยค่ะ
อืม
อ๋อเหรอ แต่ไม่ได้กลิ่น citrus เลยนะ เดี๋ยวดูอีกที หรือมันหายไปแล้ววะมันเป็น top note ไม่เจออะหรือว่ามันแมนดารินมันก็ส้มมันก็อาจจะมี
อืม
ใช่
หลายแบบไหม
อาจจะเป็นนวลนวลกว่ามันอาจจะไม่ถึงขั้น citrus อาจจะ
ใช่แต่มีพีชนะคะ
เนอะ
white
อืม
อ่าเออ
peach
white peach เออใช่ใช่แต่มันเป็น feel แบบสะอาดสะอาดน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมน้องก๊อฟถึงชอบกลิ่นนี้คะ
ใช่เหมือนอาบน้ำทุก รู้สึกว่าฉีดได้ทุกวันไปลงไปเรียนอะไรอย่างนี้ได้
อื ม
มันดูแบบเออเหมือนอาบน้ำใหม่เวลาคนเดินผ่านก็แบบอุ๊ยไม่แบบกลิ่นอะไรไม่ตกใจว่าเราฉีดกลิ่นอะไรอะไรอย่างงี้
อ่า เนียนๆเหมือนเป็นกลิ่นตัวเราที่เพิ่งอาบน้ำให่ม่
ใช ใช่
ผ้าเพิ่งซักเพิ่งหยิบออกจากตู้
ใช่เลย
ใช้มานานยังอันเนี้ย
เออ
ก็นานแล้วนะคะขวดเนี้ยเกือบปีแต่ว่าจริงๆมีเคยใช้ก่อนหน้านี้แล้วก็เลิกใช้ไปแล้วก็กลับมาเพราะว่าไปดมกลิ่นมัสอันอื่นแล้วไม่ชอบแต่
ใช่ไหม อ๋อเหรอ
อ่าสรุปก็มาจบคนนี้ที่ใช้มาตั้งแต่ประถมเลยใช้คู่มากับสปริงซองเลยสมัย
ติดใจอันนี้ ใช่ ไม่ ถูก
เดี๋ยวคุณน้องไม่ทันสปริงซองค่ะมีแค่เราค่ะที่ทัน
กิน แล้วทานอะไรโคโดโมะน้อยอ่ะ
ทันไหมพอทันไหมโคโดโบะ
โคโดโมะไม่เลิศค่ะต้องสปริงซองเท่านั้นค่ะแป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 ะนี่ขึ้นหน้าเลยหอมหอมฟุ้งๆค่ะ
ทานค่ะ
อ่ะ
รู้จักแล้ว
ไปตัวถัดไปตัวถัดไปนะคะอ่ะได้ตัวนี้อีที่มันโดโดโดสูงๆขึ้นมา
อะไรโดโด
ขวดค่ะขวดมันสูง
อ๋อ
Potion House Champagne Wish อันนี้น่าจะยั่วยวนอะไรก็ตามที่มันมีความแชมเปญอ่ะมันรู้สึกว่ามันยั่วเพศอ่ะเพศ
แต่ตัดตัวเลือกไปแล้วสองนะตอนนี้เหลือแค่สองคน
ตอนนี้สองคนเป็นคนที่ยั่วที่สุดในออฟฟิศก็คือหนึ่งพี่เมย์และสองนันมาดูว่าใครจะยั่วกว่ากัน
ที่ยั่วในที่นี้คือยั่วโมโห
เออแย่มากเดี๋ยวขอดมก่อนนะคะอุ้ยน่ารักอะมันมีอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะฝาเราจะได้ไม่หาย
ไม่ใช่อะไรเหมาะกับคนซุ่มซ่ามอย่างเรา
ใช่เหมาะกับคนแบบทำของหาย เอ้า เข้าหน้าน้อง บอกแล้วว่ายั่ว ทายว่าเป็นอภพเอ้า อภพรับจบทุกกลิ่นเหรอแป้งก็อภพยั่วก็อภพคือตามประสบการณ์อะไรที่มีคำว่าแชมเปญเนี่ยมันจะมีความแบบ บดๆนิดนึงเพราะว่าเนี่ยเป็นคนชอบกลิ่น Champagne Toast ของ Bath and Body Works แต่อันนั้นมันจะติดหวานนิดนึงอันนี้มันก็จะมีความแบบเออเออเออแต่เขาตั้งชื่อได้ดีนะ Wish มันดูเป็นคนโรแมนติกที่เพ้อฝันที่มโนนิดนึงอันเนี้ยรู้ว่าของใคร อันนี้ทายว่าของนันค่ะ
ถูกครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยให้นันเอาน้ำหอมที่ชอบมาแล้วเหมือนเป็นกลิ่นแบบเซ็กซี่อะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมอันนั้นชื่อกลิ่นเลยนะก่อนหน้านั้น
สี เซ็กซี่ ซี่มาตินี่
เออ sexy martini แล้วพี่ก็บอกว่าแล้วมาทำงานต้องฉีดกลิ่นเซ็กซี่ด้วยหรออะไรเงี้ย
เซ็กซี่ยั่วเท่านั้น
ก็เลยรู้สึกว่านันอ่ะเป็นคนชอบกลิ่นที่มันเหมือนแบบติดเซ็กซี่หน่อยๆแต่ไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบโป๊เปลือยแบบ night ขนาดนั้นแต่ก็จะเหมือนจะปลายๆนิดนึงอ่ะกลิ่นนี้เขาเป็นกลิ่นแบบประมาณไหนพอรู้ไหม
เขาบอกว่าเป็นกลิ่นเหมือนแชมเปญเลยแล้วก็มีความ fruity ใช่
อ๋อเหรอ แชมเปญมันเป็นกลิ่นแบบนี้หรอไม่ไม่เคยรู้อ่ะ
เขาแบบดมแล้วนึกถึงแบบแชมเปญแบบสลับแบบกลางคืนอะไรเงี้ย
อ่า
มันจะมีโน้ตที่มีความซ่าๆอยู่ในตอนแรกถ้าตาฉีดลงผิวมันจะมีความซ่าๆอยู่
อ่า อ๋อเหรอ แต่แบบสั่นๆก็ยังไม่ค่อยมั่นใจปะโอ้ยแย่มาก
ใช่ ซ่าจะแบบหัดใหม่
แต่หอมอันเนี้ยรู้สึกว่าแบบแบรนด์ Potion House เป็นแบรนด์ไทยเหรอ
ใช่เป็นแบรนด์ไทย
อันนี้ไม่รู้จักเลยอ่ะ แต่ว่าทำกลิ่นมาทำได้ดี
ขายใน EVEANDBOY
ใช่
ขายใน EVEANDBOY
เกมบอย
ใช่
คือดมแล้วตานึกถึงพวกแบบน้ำหอมแบรนด์ฝรั่งเลยอ่ะ นี่รู้สึกว่าบางครั้งอ่ะ ถ้าดมน้ำหอมแบรนด์ไทยอ่ะ จะพอจับได้ว่าแบรนด์ไทยจะมี taste อะไรประมาณนี้ แต่อันเนี้ยแบบเหมือนแบรนด์ฝรั่งแบบฝรั่งไปเลย แล้วก็มิติดีมาก แพงไหม
ไม่ถึงสามร้อย
เฮ้ยโอเค แล้วก็ขวดเขิดดูแบบดูดีอะเนาะ ไม่ได้แบบกระลองปองแปง
เขาจะมีเหมือนจี้ค่ะแยกด้วยใช่ใช่
อ๋อ ตรงเนี้ยแล้วเราก็ซื้อเพิ่มมาห้อยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ลาบูบูห้อยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ดำ
<laughs> ก็สามารถห้อยได้ใช่ไหมโอเค
อาจจะมีแบบลาเบเบ้แทนไม่มีตังค์ซื้อเออ
เออลาเบเบ้ เย้ทายถูกค่ะ ตัวถัดไปค่ะ เอ๊ะเป็นตัวนี้ แบรนด์นี้ออกเสียงว่ายังไงอะ
เว
อ่ะรู้เลยของใคร
อ้าว
โป๊ะแล้วเนี่ย
ไม่ของนันไม่ใช่เหรอออกเสียงว่าไงนะ
เว้ย
เว
อ๋อไม่เมื่อเช้าพี่เมย์ถามนันนะนันบอก
เว
อ่าใช
อ๋อ เหมือนแบ่บภาษาเกาหลีอะเว เออ อะไรแบบนั้น
เป็นพี่จองเหรอ
เว เออ ชื่อกลิ่นว่า North Bondi Bondi Jelly เหรอ
ไม่แน่ใจว่าบอนดีหรือจริงๆต้องออกเสียงว่าบอนไดเพราะว่ามันเป็นชื่อหาดที่ออสเตรเลียอืม
อ๋อ อ่ะฉีด แปลกๆ เป็นแปลกๆเนี่ยรู้เลยว่าพี่เมย์ พี่เมย์ชอบกลิ่นแปลกๆ พี่เมย์น้ำชอบน้ำหอมแบบที่เขาไม่ค่อยฮิตกัน น้ำหอม niche เนี่ยต้องพี่เมย์ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกกลิ่นมันยังไงเดี๋ยวขอคิดก่อน แต่เมื่อกี้พี่เมย์บอกว่ามันเป็นชื่อแบบชายหาด มันก็เชิงเชิงชายหาดแต่มันก็ไม่ได้แบบชายหาดแบบ breezy จ๋าๆ
คอนเซปต์มันเป็นชายหาดแต่ว่าเหมือนชื่อน้ำหอมทุกกลิ่นของแบรนด์เนี้ยจะเป็นชื่อถนนชื่ออะไรแบบนี้
อ่าชื่อสถานที่ชื่อ location อันนี้รู้สึกว่าเป็นน้ำหอมที่แบบยูนิเซ็กนะ
ใช่
ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้ อ่ะทายก่อน ทายว่าของพี่เมย์ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
เอ แล้วเขาเป็นกลิ่นอะไรเนี่ยพี่เมย์แปลกๆ เอาอะไรมาให้ดมอีกแล้วเนี่ย
โอเค โน้ตมันเนี่ยจะมี citrus นำแล้วตามด้วย floral นิดหน่อยแต่ว่าไอตาจะรู้สึกถึงความซ่าซ่าเขียวเขียวๆอะไรบางอย่าง
อืม คือ citrus ที่มันนำอ่ะ มันก็จะไม่เหมือน
อืม
citrus ทั่วๆไปอีกนะ
มันเป็นเบอร์กามอตเป็นมะกรูดมันก็เลยจะมีความแบบ
อ่า
citrus ที่เท่หน่อย
citrus ที่มันมีความแบบเขียวอ่ะถ้าพูดแค่
ใช่ ใช่
citrus เฉยๆอาจารย์จะนึกถึงพวกส้ม พวกมะนาวอะไรเงี้ยที่มันเปรี้ยวๆ
อืม อ่า
แต่นี่เป็น citrus ที่แบบกดๆลงมาหน่อย
ซึ่งมีมะนาวแต่เป็นอิตาเลียนมะนาว
อ่า
อ่ามีราสเบอร์รี่นิดหนึ่งด้วย
อืม ไอตารู้สึกว่ามันให้ความเป็น summer ประมาณหนึ่งแต่ไม่ได้เป็น
อืม
tropical เป็น summer เมืองนอก เป็น summer แบบหาดที่อิตาลีหรืออะไรประมาณนั้นจะไม่ได้นึกถึงบ้านเรา
อืม
ถ้าเป็น summer บ้านเรานึกถึงมะม่วง แตงโมส้มโอชโยโหหิ้วอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มีความเป็น summer ที่เป็นคน cool สวัสดีครับ
แต่ดมเราเจอดอกไม้ไหม
รู้สึกว่าเจอดอกไม้แต่มันไม่ใช่ดอกไม้แบบทั่วๆไปที่ได้กลิ่นบ่อยๆอะไม่ใช่ดอกไม้แดงดอกไม้ชมพูอะดอกไม้เหลืองปะ
มีดอกไม้สามสีเลยมีขาวมีม่วงมีชมพู
หรอ เออแปลกไม่มีดอกไม้เหลืองหรอเพราะว่าแบบกลิ่นเขาจะไม่ได้เป็น floral ที่มันสนุกมากอะไอขาวอะรู้สึกว่า
อืม
make sense ไอม่วงอะอะ make sense แต่อาจจะแบบสัดส่วนของความชมพูอาจจะไม่ได้เยอะมากก็เป็นดอกไม้ที่สดชื่นแต่ไม่ได้รู้สึกว่า
อืม
เออก็เป็นคนแบบคูลๆสวัสดีครับผมแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ความแปลกของมันคือมันจะมีความเย็นๆซ่าๆเขียวๆ
อ่านิดนึงใช่
ที่เป็นกลิ่นเด่นของอันนี้ก็คือเขามีโน้ตที่เรียกว่าพัชชูลี่
อ่ามี patchouli พี่เมย์ชอบ patchouli เอออันนี้ถูกต้องแล้วทำไมคุณถึงชอบอันนี้คะ
เพราะมันไม่เหมือนใครใช่
ชอบน้ำหอมที่มันไม่เหมือนใคร
แล้วก็อาจจะอธิบายยาก
จริงอธิบายยากจริงเพราะว่าแบบถ้าเกิดเป็นแบบโน้ตที่มันทั่วๆไปดมปุ๊บเราก็จะพอแบบคร่าวๆได้ว่าอ๋อประมาณนี้แต่อันนี้ดมแล้วแบบงงว่ามันอะไรนะมันเป็นดอกไม้หรือมันเป็นผลไม้หรือมันเป็นสิ่งของหรือมันเป็นกลิ่นซากศพสัตว์หรือว่ามันอะไรอ่ะมันบอกไม่ถูกแต่พอพี่เมย์บอกว่ามันเป็นกลิ่นของอันนี้อันนี้อันนี้มันก็แบบมาประกอบร่างในหัวแล้วก็อ๋อเออใช่จริงด้วยจริงด้วยจริงด้วย
ใช่ เออเออ แต่ที่ชอบอีกอย่างคือชอบเพราะมันถูกด้วย
เท่าไหร่คะ
สองพันเจ็ดมั้งคะแล้วซื้อเวลาเซฟร่าลดราคา
อ่า อ่าเพราะว่าจำได้ว่าแบรนด์นี้มีขายใน Sephora
ใช่
แต่ว่ามันจะไม่ได้วางอยู่ในโซนน้ำหอมมันจะอยู่ในเอ้าเหรอ
มันอยู่โซนน้ำหอมใช่แต่ว่าอยู่ล่างๆเลยลูกเมียน้อยบางสาขาไม่มี
อะไรเงี้ย
tester ให้ดมด้วยค่ะอืม
อ่าเว จริงเหรอเอออันนี้ทายถูกค่ะ
เย้
ตัวต่อไปค่ะ Mith Bangkok Jade Petals อีกแล้ว Petal อีกแล้ว
หรือพาเทล
Petal หรือ Patel มามามาเขียวเขียวหน่อยหน่อยแล้วมีความดอกไม้แต่มีความเขียวเขียวหน่อยหน่อยแล้ว อุ้ยแต่ก็มีความ fruity ติ่งมานิดนึง แต่มีความเขียวเขียวแต่เป็นเขียวที่แบบไม่ได้เขียวเป็นแบบหญ้าตัดใหม่อะแต่เป็นเขียวที่สดชื่นรู้สึกว่ามีความ green tea นิดๆเป็นมวลเบาไม่ได้เป็นมวลตึบ นึกถึงน้ำหอมอันนึงที่ตาเคยดมกลิ่น green tea แต่รู้สึกว่าคล้ายๆอันนี้อันนี้ขอทายว่า ของนันค่ะ
ถูกต้อง
ถูกครับ
อันนี้มันเป็นโน้ตอะไรอ่ะนัน
อันนี้มี blackcurrant แล้วก็พีชแล้วก็ oakmoss
อ่า อ๋อมอสที่เขียวๆใช่ไหมแต่ว่า
อ่า
black currant ก็ไม่ได้นำโด่งนะรู้สึกว่ามันเป็นมวลที่มันแบบละมุนดีจังมันกลมๆกลมกล่อมดีเนาะทำไมถึงชอบกลิ่นนี้คะ
อันนี้คือไปดมคือเป็นคนชอบน้ำหอมแบรนด์ไทยอยู่แล้วแล้วก็ไปดมแบรนด์นี้บ่อยแล้วก็เล็งอันนี้ไว้แบบนานมากแล้วเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่ามันหอมมากแล้วก็ไม่ได้ซื้อสักทีแล้วพอได้ซื้อรู้สึกว่ามันหอมมากๆใช่
อืม เออ เป็นกลิ่นที่เราจะฉีดไปไหน
รู้สึกว่าใช้ได้ทุกวันเลย
ใช้ได้ทุกวันเนาะมันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างเป็นมิตรรู้สึกว่ามันมีไอความเขียวของมอสของมันนะมันไม่ได้เขียวซะจนแบบไปตัดหญ้ามาหรือแต่มันทำให้รู้สึกว่าโปร่งๆสบายๆดูเป็นคนอยู่กับธรรมชาติอะไรอย่างนี้เนาะเฮ้ยกลิ่นดีนะเนี่ยเราก็แบบกลิ่นมีมิติติดทนไหมคะตัวนี้
ใช่ ทนมาก
จริงเหรอซื้อมากี่บาท
อันนี้ใช่หกเก้าเก้า
เฮ้ หกเก้าเก้า ราคาดีไม่แพงเลยได้กี่มิลอะเนี่ย
สิบมิลลิลิตร
สิบมิลลิลิตร เออ น่าสนใจแล้วก็แบบไซส์แบบนี้มันก็คือพกง่ายอะไรง่ายของ Mith เนี่ย แต่ก็แอบเห็นคนเขาพูดถึงรีวิวกันยังไม่มีโอกาสได้มี เย้ทายถูกค่ะ ขวดสุดท้ายก็คือของพี่เมย์แน่นอน บอกว่าพี่เมย์พูดถึงกลิ่นนี้บ่อยๆนะคะ Missing Person ของอะไรอะ Phlur อ่า
เออใช่
มาลองฉีดลองดม ขวดสวยนะเนี่ย อุ้ยกลิ่นมีความแบบนางเอกอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปลกแปลกแปลกๆขออีกที ขออีกหนึ่งฟืดแปลกๆ มันมาแปลกว่ะอันนี้ ไม่ค่อยได้กลิ่นใช่ไหม รู้สึกว่ากลิ่นอะมันไม่ใช่ว่ากลิ่นมันไม่ชัดแต่เหมือนแบบมวลของมันอะประหลาด พี่ไม่เอาอะไรมาให้ดมอีกแล้วเนี่ย
ต้องรู้จัก
เป็นแปลกๆอะแบบอธิบายไม่ถูกว่าเป็นกลิ่นอะไรอะแต่หอมไหมหอม เดี๋ยวขอคิดกันนะ คือก็นึกถึงมีความดอกไม้ประมาณนึง แต่ก็มีปลายปลายแป้งอยู่เหมือนกันนะ นึกถึงเหมือนพวกแบบรูปปั้นอิตาเลียนอะอะไรแบบนั้นอะนิดนึงอะ
รูปปั้นเดวิดเหรอ
เออรูปปั้นเดวิดอะเออ อะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
เออ อะไรประมาณนั้นนิดนึงอะมันเป็นกลิ่นอะไรอะพี่เมย์อ่า
เป็น musky powdery
เออ แต่คุณเคยบอกว่าไม่ชอบมัส
ใช่แต่ว่ากลิ่นเนี้ยมันมีโน้ตที่เป็น wood
อื
แล้วก็ story ของกลิ่นอะเคยเห็นคนที่เขาใช้กลิ่นเนี้ยแล้วเขาบอกว่ามันกลิ่นเหมือนเสื้อเชิ้ตสะอาดสะอาดแต่เป็นเสื้อเชิ้ตที่แบบผ่านการใช้แล้วหรือกลิ่นผ้าปูที่น
ม อืม
อ่า
อนที่ใครคนหนึ่งเขาลุกไปแล้วแล้วยังทิ้งกลิ่นไว้ให้เรานึกถึง
อืมอืมอืม แต่ต้องเป็นห้องที่สะอาดสะอาดนะห้องห้องไม่สะอาดก็ไม่ใช่กลิ่นนี้
ใช่ ใช่เหมือนผ้าปูที่นอนลินินดีๆสะอาดสะอาด
เออใช่เป็นเป็นวัสดุที่มันดีๆอ่ะเสื้อเชิ้ตที่แบบที่ดีๆหน่อยอ่ะไม่พออธิบายก็รู้สึกว่าเห็นภาพ
ใช่ ใช่
visualize แบบนั้นในหัวจริงๆ เป็นกลิ่นของคน taste ดี มีความแตกต่างไม่ได้แปลกแต่รู้สึกว่าแตกต่าง แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเข้าไม่ถึงนะ ถ้าถามว่าไอตาชอบไหมก็ชอบนะ ถ้าแบบมีโอกาสจะฉีดไหมก็คิดว่าก็น่าจะฉีดน่าจะสร้างแบบภาพลักษณ์ดีๆให้กับตัวเอง เออ แล้วทำไมพี่เมย์ถึงชอบกลิ่นนี้คะ
รู้สึกว่ามันเหมาะกับการออกไปข้างนอกในวันที่เราแบบต้องการเป็นทางการนิดนึงเพราะว่าถ้าอยากไปอีเวนต์กลางคืนไปกับไอตาเนี่ยพี่เมย์จะใช้กลิ่นที่ชอบกลิ่นจะดอกไม้หรือ tobacco อะไรอย่างเงี้ยได้แต่ถ้าเป็นกลางวันไปประชุมไปอะไรอย่างเงี้ยความเสื้อเชิ้ตความเสื้อสูทอะรู้สึกว่ากลิ่นนี้เหมาะ
อ่า อืม อืม เออ อ่าใช่ เออเหมาะจริง
ใช่
แต่มันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันทางการมากจะจนแบบต้องเป็นผู้ใหญ่ขนาดนั้น ก็ยังมีความแบบ lively ในตัวหน่อยๆ แล้วก็มีความชิลๆง่ายๆในตัวนิดๆ เหมือนวันที่ตื่นสายที่นอนกับแฟนอะไรแบบนั้น feel นั้น เอ้ย อันนี้น่าสนใจ เป็นกลิ่นที่น่าสนใจ เป็นแบรนด์ที่ตามไม่เคยรู้จัก แต่วันนี้ก็ได้รู้จักแล้ว
อีกอย่างที่ชอบก็คือไม่เหมือนใครอีกแล้ว
อืม อ่ะ
อ่าเพราะว่ายังไม่มีในไทย
อ๋อเหรอเออ
ใช่ค่ะก็ฝากไอตาวอนทางเซโฟร่านำเข้ามาให้หน่อย
เออ ทาง Sephora ก็ฝากนำเข้ามานะคะ เป็นแบรนด์ที่น่าสนใจมีความแตกต่างนะคะ กับแบรนด์ Phlur Missing person คนหายตามหาหน่อย เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่คนหายแบบนั้นหมายถึงว่าเขาลุกออกจากเตียงไปแล้ว มันเป็นกลิ่นที่เขาแบบกลิ่นที่เขาทิ้งไว้บนเตียงบนหมอนอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นขี้หัวเขาบนหมอนอะไรอย่างงี้อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ขนาดนั้นเป็นกลิ่นที่แบบเออเป็นไอไอไออุ่นเฮ้ย
ไม่ใช่ เออ เออ
แตกต่างน่าสนใจค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นน้ำหอม หก ขวดที่ทีไปตามมาให้ตาลองดมดู ก็เป็นน้ำหอมกลิ่นใหม่ๆ ที่ตาบางอันเคยดมแล้ว บางอันก็ยังไม่เคยดมเป็นกลิ่นที่แตกต่างมาก บางอันก็ดมแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยชอบมากเลย อาจจะเป็นตำตามมาก็แบบอะไรวะเนี่ยแต่ก็น่าสนใจ เอ้ยสนุกว่าแต่ก็ทายถูกทุกอันเลย เป็นเพราะว่าทีมเมตามีแบบ character ที่ต่างกันบางที เราไม่ได้รู้ชัวร์ๆแต่ถ้าแบบเราเดาดูก็พอจะทราบแหละว่าใครใช้อะไรประมาณไหนก็สนุกดีนะ เป็นเกมน่ารักน่ารักถ้าใครมีเกมอะไรสนุกสนุกมาแนะนำก็คอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะฉันก็จะไปหามาเล่นมาอะไรกันนะคะ วันนี้ก็มีหลายตัวที่กลิ่นน่าสนใจเดี๋ยวฉันจะไปตำตากันจ้ะสำหรับวันนี้ดิฉันไปแล้วใครที่ยังไม่ได้กดไลค์วิดีโอนี้กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามก็อย่าลืมกดด้วยนะจ๊ะพี่ตาตาบ๊ายบาย If you wanna be loved, just be yourself. อ่ะคุณเปิดเพลงอะไรอ่ะ
เอาขอโทษ
แล้วคุณเปิดเพลงทำไมอ่ะ
อะไรอ่ะ เราเปิดได้ไงอ่ะลืมล็อกปุ่มเหมือนคนแก่
เป็นไรอ่ะ อ๋อ เหมือนคนแก่ที่เดินไปไหนแล้วเปิดเพลงไปไปเรื่อยไปเรื่อย
ลืมลืมล็อกปุ่มใช่ ใช่